สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับหอโหวดร้อยเอ็ดหรือ Roi Et tower กันครับ Roi Et tower มีรูปทรงคล้ายกับโหวดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีอีสาน ภูมิปัญญาการประดิษฐ์ของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีพื้นบ้านอีสานอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ชาวอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หอโหวดตั้งอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดซึ่งติดกับบริเวณบึงพลาญชัยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าเดินทางมาตามถนนสุริยเดชบำรุง ก็จะเห็นประตูเมืองสาเกตนครสูงเด่นเป็นสง่าเลี้ยวเข้าไปจอดรถภายในได้เลยนะครับ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นผู้กำกับดูแลการก่อสร้าง หลายฝ่ายก็คาดหวังนะครับว่าหอโหวดแห่งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดได้ในอนาคตครับ ฐานล่างหรือปลายโหวดมีความกว้าง ยี่สิบ เมตร หอโหวดนี้มีความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตรครับ ส่วนของยอดตึกหรือตรงส่วนของหัวโหวดมีความกว้าง สามสิบ เมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร เทียบเท่ากับอาคารสูง สามสิบห้า ชั้นครับ สำหรับชั้นบนนะครับจะเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเมืองร้อยเอ็ด มีร้านอาหารและกิจกรรมต่างๆ และชั้นที่ชมเมืองได้ก็คือชั้นที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสี่ โดยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะชมความงามของเมืองร้อยเอ็ดได้รอบทิศแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับ ชั้นบนสุดชั้นที่ สามสิบห้า เป็นพื้นที่ประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดหอโหวดเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ครับ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านแปดแสนบาทครับ มีโอกาสมาทำงาน เดินทางมาที่ร้อยเอ็ด หรือตั้งใจวางแผนมาเที่ยวที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาสัมผัสประสบการณ์ที่หอโหวดเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด tower ได้นะครับ